สวัสดีค่ะ Just for fun by kru Khwan มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่พบบ่อยเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า illness นะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อาการปวดตัวแรกนะคะ คือปวดศีรษะนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า headache headache นะคะ ต่อไปอาการปวดท้อง ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า stomach ache stomach ache ค่ะ อาการต่อไปนะคะ คืออาการเจ็บคอ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า sore throat sore throat นะคะ ค่ะ อาการต่อไปนะคะ อาการปวดหลัง ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า backache backache นะคะ ค่ะ อาการต่อไปคือปวดฟัน ปวดฟันภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า toothache toothache ค่ะ ถ้าเป็นปวดหู เราก็จะใช้คำว่า earache earache นะคะ ถ้ามีไข้เราเรียกว่า fever fever ค่ะ ถ้ามีอาการน้ำมูกไหล ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า runny nose runny nose ค่ะ ถ้ามีอาการไอเราเรียกว่า cough cough นะคะ ถ้าเป็นหวัดเราเรียกว่า cold cold ค่ะ ถ้ามีอาการแพ้หรือเป็นภูมิแพ้ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า allergy allergy ค่ะ อาการท้องเสียหรืออาการท้องร่วง ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า diarrhea diarrhea นะคะ ไข้หวัดใหญ่ ภาษาอังกฤษเราเรียกสั้นๆว่า flu flu หรือชื่อเต็มว่า influenza influenza นะคะ ค่ะ ถ้ามีอาการอาเจียนนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า vomit vomit ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นลมนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า faint faint ค่ะ ค่ะ ถ้ามีอาการจามนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sneeze sneeze ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นผื่นแดงนะคะ เราจะเรียกว่า rash rash ค่ะ ค่ะ ถ้ามีอาการนอนไม่หลับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า insomnia insomnia ค่ะ ค่ะ ถ้ามีอาการเวียนหัว เวียนศีรษะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า dizzy dizzy ค่ะ อาหารเป็นพิษ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า food poisoning food poisoning นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นไข้เลือดออกนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า dengue fever dengue fever ค่ะ อาการจุกเสียดแน่นท้อง ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า heartburn heartburn นะคะ อาการคลื่นไส้ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า nauseous nauseous นะคะ ค่ะ ถ้ามีอาการเป็นตะคริวนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า cramp cramp ค่ะ ค่ะ ถ้ามีอาการปวดประจำเดือนนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า period pain period pain ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นโรคไมเกรนหรือปวดหัวอย่างหนัก ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า migraine migraine นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า depression depression ค่ะ ค่ะ โรคมะเร็งนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า cancer cancer ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นโรคหัวใจนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า heart disease heart disease ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นโรคเบาหวาน ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า diabetes diabetes ค่ะ ค่ะ เรามาดูประโยคคำถามในการเจ็บป่วยว่าจะถามว่ายังไงและจะตอบว่ายังไงนะคะ ประโยคแรกนะคะ A ถามว่า What's the matter? What's the matter? เกิดอะไรขึ้น คุณเป็นอะไร B ตอบว่า I have a toothache. I have a toothache. ฉันปวดฟัน ประโยคต่อไปนะคะ A ถามว่า What's the matter with you? What's the matter with you? คุณเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ B ตอบว่า I have a stomach ache. I have a stomach ache. ฉันปวดท้อง ค่ะ เรามาดูประโยคต่อไปนะคะ A ถามว่า What's wrong? What's wrong? เป็นอะไร B ตอบว่า I have a fever. I have a fever. ฉันเป็นไข้ ค่ะสำหรับตัวอย่างประโยคสุดท้ายนะคะ เราสามารถพูดว่า How are you feeling? How are you feeling? คุณรู้สึกยังไง ตอบว่า I feel dizzy. I feel dizzy. ฉันรู้สึกเวียนศีรษะนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาการป่วยต่างๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Just for Fun by ครูขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย